เป็นไงกันบ้างครับกับผลงานตัวหน้าช่องส่งท้ายเดือนตุลาครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปีเตอร์โบโรก็พลิกกลับมาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ U21 ได้ที่3-1ครับก็สดชื่นกันไปยินดีกับสมาชิกหน้าช่องด้วยสำหรับสมาชิกในครอบครัวครับรับประกันได้สดชื่นมากกว่าหน้าช่องแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัว VIP 5 ดาวสายสูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด U21 ครับโอ้โหเรียกได้ว่าสูงปี๊ดลิดลิ้วก็สดชื่นกันไปไหนจะมีตัวเน้นอย่างเบนฟิก้าครับเอสปันยอนรวมไปถึงซาแลติตาน่าก็มาตามนัดก็ยังมีกำไรติดไม้ติดมือก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มครอบครัวด้วยส่วนท่านใดครับที่อยากสดชื่นมากกว่าหน้าช่องมาเจอกันได้ในกลุ่มครอบครัวทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นสมาชิกใหม่วันนี้ครับมีรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยวันนี้ครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจคงจะหนีไม่พ้นศึกฟุตบอลคาราบาวครับคิกออฟตี 2:45 เป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนั่นเองครับถ้าดูพูดถึงผลงานของเจ้าบ้านบอร์นมัธครับตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ ผลงานในพรีเมียร์ลีกครับ4นัดหลังแพ้มา3เกมติดแต่นัดล่าสุดครับปลดล็อกมาได้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเบอร์ลี่มาที่2-1ผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับผลงานของพวกเขา5นัดรวมทุกรายการเก็บชัยชนะมาได้4นัดติดต่อกันและเสมอไปแค่เกมเดียวครับและนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกครับเปิดสนามแอนฟิลด์ถล่ม นอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ที่3-0ครับโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้ครับบอร์นมัธได้เปรียบแค่เรื่องการเล่นในบ้านแค่นั้นเองแต่ทางฝั่งของตัวนักเตะและศักยภาพของทีมเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับที่ดูดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้แฮนดิแคปสื่อต่างประเทศจึงเปิดมาให้ลิเวอร์พูลดูดีกว่าที่1ช่วงตัวเท่านั้นเองครับผลงานการเจอกันฤดูกาลนี้ของทั้งคู่ครับเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลที่เก็บชัยชนะมาได้ที่3-1ครับที่แอนฟิลด์นะก็ถือว่า head to head เจอกันฤดูกาลนี้ครับลิเวอร์พูลก็ตกมาแล้วที่3-1แน่นอนครับวันนี้แฮนดิแคป1ช่วงตัวบางคนอาจจะมองว่ามันน้อยเกินไปแต่ที่สำคัญครับวันนี้มันเป็นบอลถ้วยลิเวอร์พูลมีการ rotation แน่นอน ก็อย่างที่เราได้เห็นหลายๆนัดในฟุตบอลยูโรปาลีกหรือว่าฟุตบอล คาราบาวครับนัดที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลมีการ rotation แค่ไหนครับก็ตัวพวกตัวสำรองก็ทำให้เห็นแล้วว่าฟอร์มของพวกเขาก็ยังคงสม่ำเสมอเก็บชัยชนะมาได้เรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้ rotation ขนาดไหนครับแฮนดิแคป1ช่วงตัวไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับให้มองไปที่ผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับไม่เจ้าก็เจ๊ยวันนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะในบ้านของบอร์นมัธไปได้ครับแค่มาลุ้นแค่ว่าเม็ดที่2จะมาให้เราสดชื่นกันตอนไหนแค่นั้นเองรับประกัน1เม็ดมาแน่นอนวันนี้ครับตัวทีเด็ดหน้าช่องก็อย่างที่บอกไว้ครับหงแดงลิเวอร์พูลส่วนใครครับที่สนใจตัวเน้นตัววีหรือชุดโครงการเพิ่มเติมมาเจอกันได้ในกลุ่มครอบครัวทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปครับเป็นสมาชิกใหม่วันนี้รับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ